ในที่สุดการรอคอยอันยาวนานก็จบลงไปสักที เพราะ John Wick Chapter 4 ก็ได้ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาจนได้ หลังจากที่จริง ๆ แล้วภาพยนตร์จะมีกำหนดฉายไปตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วเพื่อชนกับ The Matrix Resurrection แต่ไปไปมาๆพิษจากโควิดก็ทำให้ภาพยนตร์เลื่อน แม้กระทั่งการปล่อยตัวอย่างกับตารางฉายมาไกลแบบสุดๆ แต่ในที่สุดตัวอย่างก็เผยออกมาพร้อมใบปิดที่มาในแบบสีโทนร้อนเป็นครั้งแรก เรื่องราวความมันและความดุเดือดในจอห์นวิกภาคนี้ จึงน่าจับตามองมากๆ ว่าภาพยนตร์จะไปได้ไกลแค่ไหนจากที่เป็นอยู่ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าตัวอย่างแรกของ John Wick Chapter 4 จะมีอะไรที่น่าสนใจ และจะมีข้อมูลของเนื้อเรื่องเผยออกมามากแค่ไหนกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าเนื้อหาในคอนเทนต์นี้อาจจะมีการพูดถึงฉากสำคัญในภาคก่อนๆ หากใครที่ยังไม่เคยดู หรือดูไม่ครบและยังไม่อยากถูกสปอยก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ช่วงเวลาของการดำเนินเรื่อง เรื่องราวในภาคนี้น่าจะเริ่มต้นขึ้นหลังจาก John Wick Chapter 3 Parabellum นานระยะเวลาหนึ่งพอตัวเลย เพราะในช่วงเวลาล่าสุดจอห์นวิกนั้นได้รับบาดเจ็บหนักมากๆ จากการตกลงมาจากที่สูงเพราะถูกวินสตันหักหลัง หรือไม่ก็อาจจะเป็นแผนการที่วินสตันเองกะจะใช้ให้ทั้งจอห์นและตัวเองรอดอยู่แล้ว โดยจอห์นนั้นจะได้รับการช่วยเหลือจากบาวเวอรี่คิงที่ตัดสินใจให้ลูกน้อง ไปฟอร์มทีมคนที่โดนสภาสูงเล่นงานมาอยู่ด้วยกัน โดยหากอ้างอิงจากสภาพของจอห์นในช่วงท้ายของภาคที่ 3 เขาอาจจะมีส่วนได้รับบาดเจ็บจนกระดูกหัก หรือต่อให้ไม่หักตัวเขาก็คงจะช้ำในไม่น้อย เพราะจังหวะการตกลงมาที่ดูเหมือนว่าจะมีโชคช่วยอยู่บ้าง แต่ตัวจอห์นวิกเองก็รับแรงกระแทกไปหลายครั้งเหมือนกัน นั่นเลยทำให้การรักษาจึงน่าจะใช้เวลาในหลักเดือน หรือต่อจะให้โชคช่วยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนักแต่จากสภาพก็ดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลารักษาตัวหลายอาทิตย์อยู่ดี จอห์นวิกยังคงซ่อนตัวอยู่ในนิวยอร์กต่อในช่วงต้น เหตุการณ์ช่วงต้นของเรื่องน่าจะยังคงดำเนินอยู่ในนิวยอร์กเหมือนเดิม เพราะดูเหมือนว่าจอห์นวิกกับเบเวอรี่คิงน่าจะยังคงตัดสินใจหลบอยู่ในที่ที่ใกล้ที่สุดเพื่อเตรียมตัวกลับไปล้างแค้น แต่ถึงยังไงชะตากรรมของเขาก็จะยังคงวนเวียนอยู่กับการหลบหนีบรรดานักฆ่าจากทั่วทุกมุมโลกที่บุกมาตามล่าเงินรางวัลอยู่เหมือนเดิม เนื่องจากสภาสูงยังคงตัดหางปล่อยวัดนักฆ่าคนนี้เพราะมองว่าเป็นภัย จอห์นจึงจะยังตกอยู่ในสถานะหมาหัวเน่า เพียงแต่คราวนี้เขามีเบเวอรี่คิงที่ซ่องสุมกำลังมา support ด้วย โดยในฉากสำคัญที่นิวยอร์ก จอห์นจะได้พบกับนักฆ่านามคิล่าที่รับบทโดยสกอตต์แอตกิน ซึ่งตัวละครนี้จะเป็นหนึ่งในทีมขององค์กรที่อยู่ภายใต้สภาสูง โดยตัวละครคิล่าน่าจะเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่มีบทบาทมากๆในภาคนี้ไม่แพ้นักฆ่าตัว main หลักอีกหลายๆคน บุคคลปริศนาผู้มีชะตากรรมคล้ายกับจอห์นวิก ดูเหมือนว่าโรงแรมคอนติเนนทัลสาขานิวยอร์กของวินสตันแม้ว่าจะกลับมาเปิดให้บริการได้เกือบปกติ แต่ทางสภาสูงก็คงจะจับตามองพวกเขาแบบไม่ปล่อยแน่ๆ เนื่องด้วยสายสัมพันธ์ของจอห์นวิกกับวินสตันรวมไปถึงชารอน มันดูจะเหนียวแน่นมากๆ สภาสูงจึงกลัวว่าพวกเขาอาจจะแอบช่วยเหลือกันแบบลับๆ หรือไม่ก็แอบติดต่อซ่องสุมวางแผนแก้แค้นสภา แต่ถึงยังไง ในฉากที่ Continental เราก็จะได้เห็นตัวละครปริศนาที่รับบทโดยแคลนซี่บราวน์เดินทางมาหาชารอนที่เคาน์เตอร์ ก่อนที่เราจะได้พบว่าตัวละครนี้ก็โดนตัดนิ้วนางออกไปเหมือนกัน โอกาสที่ตัวละครนี้จะมีชะตากรรมเหมือนกับจอห์นวิกเป๊ะๆอย่างการถูกตามล่า จนต้องเข้าไปขอโอกาสและทางรอด กับบรรดาคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงกว่าสภา ก่อนจะโดนตัดนิ้วนางที่สวมแหวนแต่งงานทิ้งไป และการที่เขายังไม่ตาย ก็หมายความว่าเขาน่าจะทำเงื่อนไขอะไรบางอย่างมาสำเร็จ ไม่เหมือนกับจอห์นที่ถูกสั่งให้มาฆ่าวินสตัน แต่จอห์นก็เลือกที่จะไม่ทำ ฉะนั้นเราก็คงต้องมาดูกันอีกที ว่าชายคนนี้จะมีความสำคัญขนาดไหนและกลุ่มเรื่องราวอะไรไว้บ้าง การเดินทางไปญี่ปุ่น มีข้อมูลออกมาว่าในภาคนี้จอห์นวิกจะดำเนินเรื่องราวโดยมี background ถึง 4 ประเทศ ไล่ตั้งแต่นิวยอร์กอเมริกา ที่ตัวจอห์นวิกพักรักษาตัวอยู่ ฝรั่งเศสปารีส เบอร์ลินเยอรมัน ไปจนถึงโอซาก้าญี่ปุ่น โดยในตัวอย่างนี้สถานที่ที่เปิดเผยออกมาชัดเจนมากๆ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งจอห์นวิกน่าจะเดินทางไปติดต่อขอความช่วยเหลือจากอดีตพันธมิตรของเขาอีกครั้ง และตัวละครดังกล่าวก็น่าจะเป็นชิมาซุที่รับบทโดยฮิโรยุกิซานาดะ ซึ่งทางชิมาซุก็น่าจะตัดสินใจไม่ช่วยจอห์นค่อนข้างที่จะสูงมากๆ เนื่องจากเงื่อนไขที่เสี่ยงเกินไป นอกจากนี้เราก็จะได้เห็นว่าจอห์นต้องเจอกับการตามล่าของนักฆ่าในแดนอาทิตย์อุทัยที่นอกจากจะฝีมือดี ก็ยังมีแรงจูงใจที่จะเล่นงานเขาเพื่อเอาค่าหัวอยู่แล้วด้วย เราจึงได้เห็นเหล่าตัวละครและฉากสำคัญหลายๆฉากที่มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นปรากฏออกมาพอตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวละครสาวนักธนูนามอากิระที่รับบทโดยรีนะซาวายามะ ส่วน location อันเป็นเอกลักษณ์อย่างไนท์คลับก็ยังปรากฏออกมาเป็นฉากหลังในการต่อสู้เหมือนเดิม โดยบรรดาศัตรูส่วนมากที่จอห์นจะต้องสู้ด้วย ก็น่าจะเป็นพวกยากุซ่า หรือไม่ก็นักฆ่าสายนินจา ที่เน้นการใช้ดาบ ดาวกระจาย ธนู หรืออาวุธระยะประชิดง่ายๆ ส่วนสิ่งที่น่าสนใจในไนท์คลับก็คือเราจะได้เห็นจอห์นปาขวานไปเฉาะหัวศัตรูแบบที่เคยเกิดขึ้นแล้วในภาคที่ 3 ด้วย และก็ยังมีฉากหมาพุ่งไปกัดศัตรูที่ยังไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นในสถานที่เดียวกันหรือเปล่า นอกจากนั้นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความเป็นญี่ปุ่นยังไม่จบลงไปง่ายๆ เราอาจจะได้เห็นตัวละครเคนที่รับบทโดยดอนนี่เยนยอดปรมาจารย์จิปมานปรากฏตัวออกมาต่อสู้กับจอห์นโดยเขาก็น่าจะเดินทางมาตามล่าตัวจอห์นตามคำสั่งขององค์กร และหากอ้างอิงจากฉากหลังอย่างนิทรรศการงานศิลปะที่มีวัตถุโบราณของญี่ปุ่น เช่นดาบซามูไรและชุดเกราะรวมไปถึงภาพวาดที่ปรากฏออกมา มันก็ชัดเจนเลยว่ากิมมิคส่วนใหญ่ของภาคนี้คงจะเน้นหนักไปที่รูปแบบการต่อสู้แบบเอเชียจริงๆ ส่วนเคนนั้นก็น่าจะเข้าไปมีเอี่ยวในการตามล่าชิมาซุที่อาจจะซวยเพราะติดต่อกับจอห์นเพราะเราจะได้เห็นพวกเขาดวลดาบซามูไรด้วยกันในสถานที่ที่น่าจะเป็นบ้านของตัวชิมาซุเองอีกด้วย วิทยายุทธใหม่ๆ แน่นอนว่ายิ่งมีภาคใหม่ปรากฏออกมา จอห์นวิกก็จะต้องพัฒนาทักษะการต่อสู้ของตัวเองตามศัตรูไปด้วย นอกจาก skill การใช้ปืนที่แน่นอยู่แล้ว ไล่ไปตั้งแต่จิวจิตสุในภาคแรกที่กลายมาเป็นวิทยายุทธหลักของเขาในทุกๆภาค การฝึกปัญจศีลัตหลังจากได้เจอนักฆ่าจากประเทศอินโดนีเซียในภาคที่แล้ว และแม้ว่าจอห์นจะเพิ่งได้เริ่มใช้ดาบซามูไรเพื่อสู้กับชิโร่ แต่ในภาคนี้เองเขาก็ต้องเข้าไปใช้ดาบซามูไรสู้กับเคนอีกครั้งอย่างเลี่ยงไม่ได้อีกแล้ว โดยการดีไซน์ฉากการต่อสู้โดยใช้ดาบซามูไรของทั้งสอง ก็ดูจะ advance ขึ้นมามากกว่าเดิมเพราะเราจะได้เห็นทั้งสองใช้มันคู่กับปืนซัดกันไปมาแค่นั้นยังไม่พอเรายังได้เห็นจอห์นวิกใช้กระบองสองท่อนในการล้มศัตรูด้วยเนื่องจากกลุ่มคนที่บุกมาทำร้ายเขาจะใช้มันเป็นอาวุธหลักและในไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดก็คือการฝึกวิทยายุทธที่อาจจะเป็นมวยหยงชุนซึ่งเป็นวิทยายุทธเก่าแก่จากประเทศจีนที่แม้ว่าจะเป็นวิชาสำหรับผู้หญิงแต่ปรมาจารย์ยิปมันก็ได้ฝึกใช้มันจนเชี่ยวชาญเพราะเล็งเห็นถึงความน่าสนใจในการใช้มวยราพลิกโอกาสกลับมาล้มศัตรูได้ส่วนสิ่งที่น่าสนใจก็คือดอนนี่เยนก็คือคนที่รับบทเป็นอาจารย์ยิปมันในภาพยนตร์เราจึงอาจจะได้เห็นเคียนูรีฟและดอนนี่เยนดวลวิชาของปรมาจารย์ยิปมันกันแบบจะๆการเดินทางไปปารีสอย่างที่บอกไปว่าในภาคนี้จอห์นจะถูกเล่าผ่านฉากหลังถึง4ประเทศและในคราวนี้เขาจะต้องไปพบกับหนึ่งตัวละครที่มาจากสภาสูงอย่างมาเควสที่รับบทโดยบิลสกาสกาจากภาพยนตร์เรื่องอิดซึ่งนอกจากเราจะได้เห็นฉากนกพิราบบินแบบภาพยนตร์ของจอห์นวูในฉากนี้แล้วตัวละครมาเควสก็น่าจะมีสถานะเป็นบอสใหญ่ของภาคที่คอยควบคุมนักฆ่าทั้งสองอย่างคีล่าและเคนเอาไว้อยู่ในอาณาก่อนจะส่งพวกเขาไปตามล่าจอห์นในนิวยอร์กและญี่ปุ่นมาเควสจึงน่าจะมีสถานะคล้ายๆกับตุลาการในภาคที่แล้วซึ่งตัดสินใจไปจ้างซีโร่มาตามล่าจอห์นแต่คราวนี้เขาน่าจะได้รับคำสั่งจากสภาสูงมาแบบโดยตรงและมีนักฆ่าฝีมือดีในทีมเยอะกว่าแน่นอนแถมในฉากการประชุมที่หน้าหอไอเฟลเราก็จะได้พบกับวินสตันที่เข้ามาเจรจาด้วยอีกคนมันจึงน่าสนใจว่าทั้งจอห์นและวินสตันจะเอายังไงกันต่อพวกเขาจะแก้แค้นกันหรือจะเจรจาปรับความเข้าใจกันใหม่ส่วนเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือนักฆ่าที่เข้ามามีเอี่ยวในการตามล่าครั้งนี้อย่างแทร็กเกอร์ที่รับบทโดยชาเมียแอนเดอร์สันแม้ว่าข้อมูลของตัวละครจะยังคงเป็นปริศนาอยู่แต่เราจะได้เห็นเขาถูกมาควิสเอามีดปักลงไปกลางมือด้วยนอกจากนี้อีกจุดสังเกตก็คือจะมีฉากการต่อสู้หลายๆฉากในตัวอย่างเช่นการหลบหนีหน้าแลนด์มาร์กอย่างอาร์คเดอทรียงเดลตวนที่น่าจะยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าจอห์นจะต้องรับมือกับบรรดานักฆ่าในปารีสซึ่งก็หมายความว่าการเจรจาก็คงจะจบลงไปแบบไม่สวยสุดๆบาวรี่คิงกลับมาหายดีและพร้อมเป็นพันธมิตรกับจอห์นแบบสุดๆหลังจากที่ในภาคที่ 2 เราจะได้เห็นแล้วว่าความสัมพันธ์ของจอห์นกับบาวเวอรี่คิงมันก็ค่อนข้างจะหวานอมขมกลืนสุดๆเพราะขณะที่จอห์นยอมเอาตัวเข้าไปขอความช่วยเหลือขนาดนั้นแล้วเขาก็กลับได้เพียงแค่ปืนกับกระสุน7นัดแต่มาในคราวนี้ดูเหมือนว่าราชาแห่งโลกใต้ดินจะพร้อมช่วยจอห์นแบบเต็มที่หลังจากอาการบาดเจ็บของตัวเขาเองและจอห์นหายดีแล้วเพราะนอกจากจะให้การรักษาให้สถานที่พักพิงและฝึกซ้อมบาวเวอรี่คิงก็ยังเป็นคนเข้าไปเอาสูตรกันกระสุนชั้นดีมาให้กับจอห์นเองแถมยังน่าจะสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับจอห์นแบบจัดเต็มอีกด้วยโอเคก็จบลงไปแล้วครับกับการเจาะจุดสังเกตและคาดเดาเรื่องราวคร่าวๆในตัวอย่างแรกของ John Wick Chapter 4 ที่ในตอนนี้ยังไม่มีการระบุชื่อภาคออกมาแต่น่าจะใช้ชื่อว่า John Wick Chapter 4 เฉยๆตามที่หลายๆคนคิดเอาไว้ซึ่งในภาคนี้ก็ยังไม่มีการ confirm ว่าจะเป็นภาคจบหรือไม่เพราะในทีแรกนั้นจะมีการวางแผนถ่ายทำภาคที่ 4 ถึงภาคที่ 5 เป็นภาคจบพร้อมๆกันแต่แผนดังกล่าวก็ถูกปัดตกไปแล้วซึ่งยังไงเราก็ต้องมารอข่าวจากทางค่ายอีกทีหรือไม่ก็รอไปถึงช่วงที่ตัวอย่างเต็มๆเผยออกมา และถ้าใครที่เป็นแฟนๆจอห์นวิกก็รอติดตามรายละเอียดกันเอาไว้ให้ดีๆเลย ท้ายที่สุดนี้ทำเป็นเพื่อนคิดว่าอาจจะมีจุดสังเกตข่าวสารหรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจนอกเหนือจากที่พวกเรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ